อยากสักขอบตาควรสักแบบไหนดีนะคะ มีหลายแบบนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจอยากจะไปสักนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะสักแบบไหนมาฟังคลิปนี้กันเลยนะคะอ่ะสักขอบตามีแบบ inner แบบ eyeliner แบบ inner liner เอ๊ยยังไงงง แบบแบบ eye shadow โอ้มีหลายแบบมากเลยนะคะอ่ะหนึ่งเลยนะคะ แบบ inner ก็คือสักชิดแนวขอบขนตา ขนตาอยู่ตรงไหนก็ไปตรงนั้นตามแนวขอบขนตา ไม่มีหางไม่มียืดออกมาแต่อย่างใดก็ตั้งแต่หัวตาจนถึงหางตาได้เลยนะคะ ส่วนแบบอายไลเนอร์ก็เหมือนที่เราเขียนอายไลเนอร์กันเลยนะคะ ก็คือมีหางขึ้นมานะคะ ส่วนแบบ inner liner ก็แปลว่านะคะ inner ก็คือชิดแนวขอบขนตา liner ก็คือมีหางออกมาอีกนิดนึง แต่ไม่หนาเท่ากับ eyeliner อ่าอ่าอ่าฟังให้ดีนะคะ inner liner ก็คือชิดแนวขอบขนตาและมีหางออกมายืดยาวๆอีกนิดนึง แต่ไม่หนาเท่ากับ eyeliner อ่านะคะ และอีกหนึ่งแบบก็คือแบบ eye shadow ก็คือมีหางเหมือนอ่ามีหางแบบ eyeliner มีทั้งขอบ inner และมีตีฟุ้งขึ้นไปด้านบนด้วย อ่าใหม่นะ แบบอายแชโดว์ก็คือเหมือนเหมือนปัดอายแชโดว์ไว้นะแต่มีขอบตามียาวออกมานะคะ มีหางนะคะ แล้วก็ตีฟุ้งด้านบนเหมือนทาอายแชโดว์ไว้อ่าตีฟุ้งขึ้นไปด้านบนอ่ะทั้งหมดก็มีสี่แบบอ่ะก็ต้องลองไปเลือกกันดูว่าเราชอบแบบไหนต้องไปขอดูนะคะอ่าว่าช่างคนนั้นทำอ่าผลงานออกมาเป็นแบบไหนและที่สำคัญนะคะ ก่อนที่จะไปสักอาจารย์แนะนำนะคะ ให้ลองเขียนดูก่อนนะถ้าไม่รู้ว่าเราควรจะสักแบบไหน เพราะว่าหนังตาของแต่ละคนแตกต่างกัน ถ้าหนังตาตกนะคะ มาเขียนแบบอายไลเนอร์มีหางเยอะๆ มันก็อาจจะไม่สวยต้องไปลองนะคะ ต้องไปลองนะ อาจารย์บอกก่อนเลยนะ ถ้าอยากมีหางต้องไปลอง แต่ถ้าแบบ inner นะคะทำได้แทบทุกคนเลยอ่านะคะยังไงก็ฝากกันไว้เป็นความรู้นะคะ ความรู้ดีๆมีไว้แบ่งปันค่ะเผื่อท่านใดนะคะ สนใจอยากติดตามความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ ก็ติดตามอาจารย์ณัฐได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กันไว้นะคะ และเดี๋ยวเราจะได้เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย